ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนลองคิดดูดิ ทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้ผมนอนพักผ่อนเนี่ยครับทุกคน ดูดิ ดูดิ นำโชคมาผม และตรงปลายเท้าก็จะมี อ่าแม็กกี้กับมาเวล เห็นไหม อ่า มันบังตรงนี้ เออ ยังไง อ้าว อ้าว มาเวลมาแล้ว มาเวลมาแล้ว อืม ยังไง ยังไง อืม มาเวลมาแล้ว อืม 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 ยังไงลูก โอ้ย มาตาเลยมาตาก่อนเลย ทุกคนดูดิ เขามาอ้อนผมอะโอ้ย อ้อนอะไรกัน โอ้ย เออ มาอ้อนอะไรกันเนี่ยเด็กๆมาอ้อนอะไร ตาก็พักหน่อยกัน เอ้า ซอมบี้เธอ โอ้โห เธอข้ามฉันเลยเหรอ โอ้ย ซอมบี้ หนูข้ามพ่อเลยเหรอ ทุกคน ผมจะเล่าให้ฟัง เห็นว่าอีซอมบี้มันสะอาดเนี่ย คือเมื่อกี้ผมลงโทษไง เขาไปขุดดินอะไรก็ไม่รู้เพื่อให้ไปจ็อกกิ้งใช่ไหม ไปขุด ผมก็เลยมานั่งอาบน้ำให้นางเนี่ย เมื่อกี้อาบน้ำเพิ่งจะเสร็จเนี่ย นางมองดิ อาบเสร็จพ่อเหนื่อยนะ ซอมบี้ หนูอ่ะ โอ้ย อาบนางก็สะอาดเลย นี่ยังไงเนี่ย ฮะ ยังไงเนี่ย อืม ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ย <coughs> ดูนำโชคดิ นำโชคก็สวยนะทุกคนเห็นไหม หน้าเขาสวย หน้าผิวเขา เขาเป็นออกสีเทาๆแล้วสวยมากๆเลย เออ เอ้ยทุกคนมัน เออมันเหมือนการชาร์จพลังเลย มันทั้งทั้งแบบเราเหนื่อยอ่ะทุกคน แล้วพอเรากอดอย่างเงี้ย กอดเบบีอย่างเงี้ย มันมันเหมือน มันเหมือนทุกคน มันเหมือนเราเวลาเราชาร์จแบตทุกมือถืออะ เหมือนแบตเราอ่อนเนี่ย อย่างเช่นว่าแบตเราเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วมันก็จะ มันเหมือนไฟอะ มันเหมือนขึ้นทีนิด ทีนิด ทีนิดอะ ความรู้สึกนะ ความรู้สึกข้างในมัน มันแบบ มันเลเวลมันขึ้น ขึ้นเรื่อยๆอะ อืม เอา ซอมบี้นี่เธอก็ อืม เขานอนไหนก็ตัวเองก็มา อืม ผมลุกละ โอ้ ทุกคน ดูพี่มาร์คนี่ พี่นาง พี่มาร์คนอนกอดกับแจ็คสันเนี่ย <laughs> พี่มาร์ค อืม ดูนอน ดูดูท่านอนของพี่มาร์ค ปกติเขาเข้มนะ นานนานมาว่าเขา นานว่าเขา เอา เฮ้ยตัวหนึ่งตัวไปไหนนึงอะเดี๋ยวเอาอยู่นี่ นี่หกเออ หกเอาครบแล้ว แหม ดูดิดูองค์หญิงดิ องค์หญิงนอนพาดยาวเลยนะ โอ้ดูนาโนะดิ ดูนาโนะดิ โอ้นาโนะเธอนอนได้น่ารักมากเลย นาโนะนอนกับแม็กกี้ นี่คุณแม็กกี้ อืม ดูองค์หญิงองค์หญิงนอนคนเดียวนะนอนกับพี่ชายเขา องค์หญิงนอนบนเตียงทุกคนเห็นไหมพี่ชายเขานอนตรงข้างเตียง สองตัวสี่ตัว มีพี่มาร์คแล้วมีแจ็คสันแล้วมีนาโนะแล้วมีแม็กกี้เห็นไหมมานอนรอบเตียงแต่องค์หญิงท่านท่านทรงบรรทมอยู่บนเตียงสีชมพูลายสก๊อต ส่วน ส่วนมาม่าเขาละ มาม่าเขาก็งุ่นง่านอยู่กับ <laughs> มาเวลแล้วก็นำโชคอืมนะเขานอนหลับอยู่ดีๆเธอก็ไปกวนเขานะ โอ้ย ซอมบี้เธอจะขยันอะไรขนาดนั้น แหมแล้วก็มาบ่นว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะ เด็กๆเขาก็นอนหลับกันอยู่ไปกวนเขาไปทำความสะอาดเขา เธอจะขยันเกินไปป่ะซอมบี้ ไม่อยากคุยกับซอมบี้แล้ว นะอ้าว <laughs> มาเวลมองผมอะ ฟังว่าตาบ่นอะไรเนี่ย <laughs> บ่นอะไรให้หม่าม้าหนูวะ <laughs> เฮ้ยน้ำโชคน้ำโชคเล่นหางแหมหอมใช่ไหมรู้เพราะว่า ผมเพิ่งอาบน้ำให้มันทุกคนซอมบี้อ่ะคือนางออกไปจ็อกกิ้งแล้วนางไปขุดอะไรก็ไม่รู้ขุดดงขุดดินอ่ะกลับมาผมเลยดุอย่างรุนแรงเลยตอนแรกนางจะขึ้นบ้านนะนางพยายามไป อีกข้างหลังเห็นไหมเปที่ทำเป็นถังปูนอ่ะนางจะลงไปเหมือนกับลงไปล้างมือเองอ่ะ มันนี่แบบ ผมก็เลยบอกว่าไปอาบน้ำเลยก็ไปจับในไปอาบในห้องน้ำของผมอะครับผม แบบที่ผมถ่ายคลิปวันนั้นนะแต่ก็จะเรียบร้อยขึ้น มันก็จะจำแล้ว ดูดิทุกคน โอ้ยโอ้ยมันจะไม่รักได้ยังไงเนี่ยหายเหนื่อยเลยเนี่ยหายเหนื่อยจริงๆเลยนะ ดูหน่อยมาเวลดิ มาเวล อะไรนี่ดูนี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรอืม อืมมาเวลอืม โอ้ยมาเวลมุมนี้เธอคนเหมือนมาวินเลย <laughs> เมื่อกี้มุมเมื่อกี้เหมือนมาวินในสายตาอืม ทุกคน โอ้ยดูน้ำโชคดิ น้ำโชคสวยนะทุกคนดูดิ เขาสวยมากเลยนะขนสีแบบ คือเขามีสามสีอ่ะเขามีสีดำ สีน้ำตาลแล้วก็สีขาว เนี่ยทุกคนสีน้ำตาลเทาๆอะแล้วยังไงเนี่ย เฮ้ยมาเวลเธอเกาหูเป็นด้วยเหรอมาดูดิ อ้า ทุกคน ทุกคน ดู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 ใครนี่ดูใครมา แจ็คสัน แจ็คสันมาทำอะไรฮะแจ็คสันเธอปีนมาทำอะไร เธอปีนมาไหนโอ้ยน้ำโชคน้ำโชคมาเลียเข่าพ่อ โอ้สงสัยบอกเข่าพ่อให้หายนะเข่าตายหายเร็วๆนะ อืมโอ้โห ดูมาวิว ท่านอนของมาวิวดิ ทำไมมันอืมท่านอนเข้าไปนอนดิเข้าไปนอนในบ้าน เข้าไปนอนในบ้านเธอ อ่าเข้าไปนอนในบ้านอ๊บเข้าไปนอนในบ้านอืม เข้าไปนอนในบ้าน อ่าเข้าไปนอนบ้านเอ้าเข้าไปนอนในบ้านอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าเข้าไปนอนในบ้านอ่าอืม อืม อืม ทุกคนเขากินนมอิ่มเลยเขาจะเข้าไปนอนในบ้าน อันนี้ยังไง นี่ยังไง โอ้ยทุกคนแจ็คสันมานอนบนขาผมดูดิ ขึ้นมานอนขาเลยนะแจ็คสันเธอจะอ้อนเกินไปเปล่า มาเวล บ้านเขามีตัวเองเขาจะไปนอนลงซอกนั้น ยังไงน้ำโชคน้ำโชคหนู หนูเข้าไปนอนในบ้านนะลูกนะโอ้ไปนอนในบ้านอุ๊บ นอนในบ้านนะนอนในบ้าน น้ำโชคของง่วงไง แล้วเธอยังไงแล้วเธอยังไง ยังไง ยังไงอะไร ไม่ไม่ออกไปข้างนอกแล้วนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อ๋อนี่เธอเธอกำลังบอกว่าขอโทษพ่อเหรอที่ทำให้พ่อเหนื่อยเหรอ อ๋อ ก็พ่อรักหนูอ่ะ ซอมบี้ พ่อก็อยากให้หนูสะอาดไงหนูเข้าใจไหม พ่อก็มาอาบน้ำให้หนูหนูก็รู้นี่เวลาขึ้นบ้านน่ะมันสกปรกไม่ได้ อืม ซอมบี้เขามาขอบคุณผม มันเห็นผมเหนื่อยวันนี้ สารวนอะไรหลายๆอย่าง หนูก็มานอนเนี่ยซอมบี้เธอมานอนเนี่ยมานอนเนี่ย มานอนแล้วเอาดู อ่ะซอมบี้เธอจะนอนไหนเอานอนเนี่ยนอนเนี่ยมานอนมานอน นอนลงเออนอนลงเนี่ยเธอก็นอนนอนพักเสีย นอนพัก พักผ่อนพักผ่อน อืมเดี๋ยวเด็กเบบีตื่นมาค่อยทำอย่าไปปลุกเขาเลย เห็นไหมเขามาพักมันเหมือนแบบว่าหมาเขาสบายตัวทุกคนเวลาเขาอาบน้ำเสร็จเขารู้สึก มันก็คงเหมือนเราอาบน้ำแล้วเราสบายมีความสุข ในร่างกายเขาก็จะมาขอบคุณเรา เห็นไหมเขามาจับมือจับไม้จับมือผม โถซอมบี้ พ่อก็รักหนูแหละพ่อก็เห็นหนูเป็นเด็กน้อยตลอด ที่พ่อดุหนูไม่อยากให้ทะเลาะกับแดงอะพ่อก็ ก็หนูอยู่บ้านเดียวหนูจะไปนี่กันทำไมล่ะใช่ไหม อืมทุกคน ซอมบี้บทเขาน่ารักเขาก็น่ารักนะทุกคน คือนางเป็น เป็นผู้หญิงกากัน <laughs> ผู้หญิงกากันที่ยอมใครไม่ได้ ซอมบี้ ดูดิแจ็คสันมานอนเลยตักพ่อเนี่ยซอมบี้ เขานอนกันหมดแล้วตัวเองมานอนอะไรตรงนี้อ้าวแจ็คสัน ไม่ไม่ให้แจ็คสันไปนอน อ๋อแจ็คสันไปนอน <coughs> โหแจ็คสันเข้าบ้านแล้ว ให้แจ็คสันนอนตัวเองก็นอนเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะอันนี้หน่อยพ่อเคลียร์งานอืม โอ้อะไรลูก อึก <laughs> เห็นทุกคน เมื่อกี้ผมไอ อาบน้ำให้เขาผมก็ ขัดใบหูให้เขาด้วยใช่ปะ ขัดใบหู เขาเขาก็เริ่มซึ้งแล้วเนี่ย คือเขาจะซึ้งตอนที่เขา ตัวแห้งแล้วเขารู้สึกสบายตัวไงทุกคนนึกออกไหม ผมก็ล้างเขาก็ล้างไอ้ไอ้ไอ้เต้าให้เขาด้วย <laughs> ดูนางก็สะอาดนะ นึกไหม สงสัยแดงมันยังอาบน้ำอ่ะไม่ไหวแล้วผมอ่ะ ถ้าอยู่ข้างนอกอาบได้มาอาบในห้อง ห้องน้ำโอ้เหนื่อย เหนื่อยมาก อืม ซอมบี้ ถ้าหนูสะอาดอย่างเงี้ยก็หนูก็ขึ้นบ้านพ่อได้ขึ้นไปยังห้องนอนก็ยังได้เลย อืม ซอมบี้บอกหนูก็ต้องไปจ็อกกิ้งอ่ะพ่อ <laughs> เพราะหนูเป็นสาวกากันจะให้หนูอยู่แต่บ้านไม่ได้หรอก หนูต้องไปแสดงให้พวกนั้นรู้ว่าหนูอะ <laughs> เส้นใหญ่ <laughs> เส้นใหญ่ในแถบนี้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะลืมหนูไป <laughs> แล้วแล้วหนูอ่าลืมท่าปีนกำแพงหรือเปล่า ตอนนี้ยังปีนได้ไหม ไม่เห็นปีนนานแล้วเนี่ย ผมยอมเหนื่อยไงทุกคนเพื่อไม่ให้มันปีนกำแพงอะ ก็ต้องไปเปิดประตูดูนางจับ ผมตลอดเลยนะ โอ้ ซอมบี้ โอเคนะลุงนอนนะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออันนี้นี่ อ่า นะ นี่ ยังไง เอาเป็นอย่างนี้ดิซอมบี้ไม่ใช่ไม่ใช่อภันคอเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเธอก็จะเป็นดูเป็นมาดามเห็นไหม เนี่ย โอ้ซอมบี้โอ้ยดูเธอมีราศีขึ้นเลยเหมือนมาดามเลยมาดามจิกกาโล <laughs>